ไคแหน่เว้ยแต่มื้อนี้บ่มีลม ซุมื้อลมคักแรง อากาศหนาว โอ้ย ผิวแห้งเบิดแล้วนี่ โอ้ย เอ้า ปิม มาแต่ไสคือทรงเมื่อยแท้
เมื่อยตั่ว ย่างไปบักไกล ลัดป่าลัดดงไป กูก็บ่ได้อิหยังเลย
เอ้า แล้วมึงย่างไปไสนี่ มึงมาแต่ไส
เอ้า ก็ใกล้สิหวยออกแล้ว มึงบ่รู้ซั้นบ่
เออ แม่นตั่วล่ะ มื้ออื่นนี่เดะล่ะ แสดงว่ามึงมาแต่ซื้อตัวเด็ดบ่นี่
อืม มึงมีตัวเด็ดอยู่บ่
โอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่หั้นล่ะ ฝันว่า ขี้คันคาก ออกลูกเป็นหมา โอ้ ฝันว่าจั่งซี้อีหลีเดะปิม แล้วกูนี่คนฝันคิ้วพร้อม แต่ว่ากูตีบ่ออกว่ามันสิออกมาทรงใด ออกมาตัวใด เอ้า มึงผู้มักใบ้หวยนั่น มึงว่ามันสิออกมาตัวใดเอ้า ขี้คันคากออกลูกมาเป็นหมา
แค่ในชีวิตจริงมันก็เป็นไปบ่ได้แล้ว <laughs> ก็กูน่ะไปซื้อมื้อนี้ญ้อนว่าเมื่อคืนกูก็ฝัน
เออมึงฝันว่าจั่งใด
เออแล้วทีนี้ กูจำบ่ได้ว่ากูฝันว่าหยัง
โอ้
แต่กูน่ะจำตัวเลขได้ กูก็เลยฟ้าวไปซื้อ กูย้านตกแลงมากูลืมก่อน
แล้วมึงไปซื้อนำผู้ใดล่ะ
โอ้ย
หยังละย้อนไปกู
เว้าแล้วก็สูน กูอุตส่าห์ไปหาฮอดเรือน ก็บ่ขายให้กู
เรือนไผ ยายแต๋วหรือพ่อใหญ่ยน
บ่แม่น
ผู้ใดซั้น
โอ้ย ไปซื้อกับแม่ใหญ่อันนั้นน่ะนะ มึงรู้จักอยู่บ่
แม่ใหญ่อิหยังล่ะบ้านอยู่ไส
บ้านเลาอยู่แถวแถวนาน่ะ
โอ้ แม่ใหญ่ยัน
เออ นั่นล่ะ กูไปฮอดเรือน ก็บ่ขายให้กู
แหน่ คือว่าจั่งซั้น คือสิบ่ขาย
บ่ขายตั่ว เลาไปโรงบาล
อ้าว แล้วเป็นอิหยังคือได้ไปโรงบาลหั้นหนิ
จักนำเลา ถามไผก็บ่เข้าบ่ออก นั่นล่ะ ไปซื้อกับแม่ใหญ่ยันแล้วน่ะ บ่ขายแม่นบ่
อืม
กูก็เลยไปอีกร้านอีกหม้องหนึ่ง
อืม
โอ้ย เว้าแล้วก็สูนก็บ่อยู่อีก
เอ้า คือเป็นจั่งซี้วะ คือเป็นแปลกแปลก
จักเป็นอิหยังกัน
อันที่จริงแล้วช่วงใกล้วันที่สิ อันหวยสิออก เลาต้องอยู่บ้านนะ เลาต้องแบบฟ้าวขายเนาะ แต่ว่ามื้อมันคือเป็นแปลกแปลกมึงไปซื้อเขาคือบ่มีไผขายให้มึงหึ
นั่นล่ะ กูเฮ็ดหยังก็บ่มีไผขายอิหยังให้กูเลย เป็นกันเบิดหมู่บ้าน กูไปมานี่สามเจ้าเลยเด้อฝน
เอ้าแสดงว่ามึงย่างไปหาเมียย่าน ย่างมาหาเมียแต๋วต่อ
เออ
แล้วก็บ่ขาย
นี่ละ เออบ่ขาย
แล้วบ่มีไผอยู่บ้านติ
บ่มี
ลูกเลิกเลาก็บ่อยู่
ลูกเลิกเล่ากับบ่อยู่
แน่
เป็นก็เป็นโรคเดียวกัน
ที่ว่าเลาเข้าโรงบาลนี่บ่เลาเป็นโรคเดียวกัน
เออ
เอ้าคือว่าจั่งซั้นล่ะปิม
ห่วย
เป็นโรคอิหยังคือสิเป็นคือกัน
เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
เฮ้ย อ้าว คือแปลกแท้วะ ขายโตเด็ดคือกัน เป็นโรค กระเพาะปัสสาวะอักเสบคือกันแปลกอยู่เดะกูว่า
มันบ่เห็นจะแปลกเลยฝน
แล้วมันเป็นเพราะหยังมึงคือคิดว่ามันบ่แปลก
ก็มันอ่าน
เฮ้ย โอ๊ย กูว่าล่ะ มันอั้นหลาย
นั่นละ
อั้นหลายจนเหี่ยวบ่ออก
เออมันอ่านหลายๆ
อั้นหลายจน กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อ่านหลายเขาเดี๋ยวก็เป็นมะเร็งกูว่าจักมือ
ซำพ้อดอกเกือบกูไปซื้อติซั้นมื้อนี้
เออ นั่นล่ะกูไปมาสามหม่อง ได้ซื้อก็ไม่ใหญ่น้ำหนึ่งหมองสุดท้าย
เออ
ไข้แน่เราบ่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เราบ่อ่าน
เออ ก็ดีตั่วล่ะเนาะเลาบ่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบอยู่ผู้เดียวก็ญ้อนว่าเลาบ่อั้นตั่ว
ก็แม่นตัวเป็นกันเบิดหมู่บ้านจักอีหยัง
โอ๊ยเกือบกูไปซื้อแล้วมื้อนี้ เกื
จะไปหาขายเหล็กเด้อ
อบกูได้ป้อยเขาคือมึงนี่ล่ะ
ศูนย์เว้ย
ห่าสู
ย่างเบิดหมู่บ้าน บ่ขายจักอี
อีกหน่อยหนึ่งกูว่ามันสิเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งอันอิหยังเกาะเขาเอิ้นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วล่ะ
เออให้มันตายโลด
ก็อั้นหลายคือมึงว่าหั้นล่ะ
ก็ให้มันตายโลดเดี๋ยวกูสิไปหาเผาดอก
ก็สมพอเป็นอยู่ดอก
เออ
เนาะ
จึงแม่นให้กูปล่อยคัก